สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาทีเย้ การแพทย์8นาทีนะครั้งนี้ครั้งที่786แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่8ด้วยนะมกราคม2563แวบๆผ่านสัปดาห์แรกของ ปีมาแล้วนะครับ5วันอย่างรวดเร็วทำงานเต็มทุกวันนะครับ แต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้เริ่มต้นปีใหม่ ทำได้อย่างที่ใจหวังไว้หรือเปล่านะครับที่วางแผนกันไว้อะ New Year Resolution เนี่ยว่าแบบฉันจะทำ1 2 3 4 5ทำได้ไหมนะครับ ก็ลองแชร์กันมานะครับแล้วก็ระหว่างรอคนเข้ามานะหมอขออนุญาตแชร์นะครับเข้าไปใน กลุ่มบางกลุ่มนะครับนะแชร์คอนเทนต์นะครับ แล้วก็ถ้าภาพและเสียงเป็นอย่างไรบอกหมอกันหน่อยนะครับ มีบุตรยาก กดผิดนะครับแล้วก็เพจคลินิก นะครับ โอเคเรียบร้อย เป็นไงบ้างครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะฮะระหว่างที่หมอ โอเค หูหนาวมากเลยนะนครพนม11องศา โอ้คงหนาวมากเลยนะฮะ คุณชายก้นครัวสวัสดีครับคุณยุ้ยสวัสดีครับ โอเคเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะภาพและเสียงโอเคนะครับคุณชายแจ้งมาแล้วนะครับบอกว่าเสียงดีนะฮะคุณวราพรบอกภาพแจ่มเสียงชัดนะครับ ก็อันนี้ก็จะ production ก็จะดีหน่อยนะฮะดีกว่าตอนช่วงเย็นภาพอาจจะไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับหมอขอพูด8นะ8อีกแล้วนะฮะเลข8เป็นเลขที่ดีสำหรับหมอจริงๆนะฮะ8วิธีนะครับในการลดความเสี่ยงในการแท้งบุตรนะครับ8วิธีในการลดความเสี่ยงในการแท้งบุตรนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นหมอเนี่ยเขียนเองด้วยนะครับแล้วก็เอา reference มาจากต่างประเทศบางอันเป็นเรื่องของบทความแล้วกันนะครับ ต้องมาเริ่มอย่างนี้ก่อนคำว่าแท้งบุตรเนี่ยคืออะไรนะครับแท้งบุตรตามนิยามของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน บางประเทศเนี่ยแท้งบุตรเนี่ยเอา 20 สัปดาห์ 22 สัปดาห์ ของประเทศไทยเนี่ยเอาแท้งบุตร 28 สัปดาห์นะครับคือหมายความว่าเกิดมาแล้วไม่รอดชีวิตเนี่ยเขาก็จะตีเป็นแท้งนะครับแต่ต้องบอกงี้ของประเทศไทยในบางโรงพยาบาลนะครับในบางสถาบันอาจจะเอา 24 สัปดาห์ 22 สัปดาห์ คือเกินกว่า 24 เกินกว่า 22 เนี่ยเขาสามารถเลี้ยงได้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ถือว่าตีไปว่าเป็นภาวะแท้งบุตรนะครับซึ่งภาวะแท้งบุตรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว 80% นะครับเจอใน 3 เดือนแรกเนี่ย3เดือนแรกครับเจอใน 3 เดือนแรก นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือแน่นอนก็จะเป็นช่วงไตรมาสที่2นะครับจนถึงกลางๆ20 สัปดาห์อะไรประมาณนี้ ซึ่งสาเหตุมักจะแตกต่างกันนะครับ ถามว่าภาวะแท้งเนี่ยเจอบ่อยไหมนะครับเจอได้ถึง 10-15% ในผู้หญิงตั้งครรภ์เลยนะครับเดินมา10คนจะมีภาวะแท้ง1คนนะครับจะเป็นแท้งบุตร1คน ก็ไม่น้อยนะ1ใน10นะครับ 1.5 ใน10 อย่างเงี้ยนะครับ ก็เพราะนั้นเป็นเรื่องที่หมอสูทั่วไปก็จะได้พบเจอนะครับแล้วก็ ต้องทำการรักษานะครับมาพูดถึงในมุมของคุณแม่บ้างนะครับว่า แน่นอนไม่มีใครอยากแท้งลูกนะครับ เราตั้งใจและอยากมีลูกนะครับอยู่ดีมีเลือดออกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เป็นความกังวลใจนะของคุณแม่และของคุณพ่อด้วยนะครับ หมอก็จะเลย มาบอกนะ8วิธีนะครับ ในการลดโอกาสการแท้งบุตรนะครับข้อที่1นะครับ เป็นความจริงแต่บางทีเราก็ต้อง ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ท้องตอนอายุยังน้อย นะครับข้อที่1นะฮะ ท้องตอนอายุอย่างน้อยเหตุผลเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาวะแท้งบุตรเนี่ยนะครับเกิดจากพันธุกรรมของตัวอ่อน ผิดปกติทำไมพันธุกรรมของตัวอ่อนถึงผิดปกติก็เพราะว่าพันธุกรรมเซลล์สืบพันธุ์จากคุณพ่อกับของคุณแม่มาเจอกันนะครับแล้ว ผสมกันได้ไม่ดีต้องบอกอย่างนี้ผสมกันได้ไม่ดี ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากอายุนะครับส่วนใหญ่นะต้องบอกส่วนใหญ่นะครับเกิดจากอายุยิ่งอายุเยอะนะครับโอกาสแท้งบุตรยิ่งเยอะนะครับเกิน40ปีขึ้นไปเนี่ยโอ้โหโอกาสแท้งบุตรบางทีบอก 50-50 เลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากหลีกเลี่ยงการแท้งบุตรจริงๆนะฮะ ควรจะตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับแต่อายุยังน้อยของหมอนี่ก็ไม่ใช่ท้องวัยรุ่นนะฮะคือ เอาว่า25เอาว่าต่ำกว่า30เนี่ยก็จะดูแลง่ายนะครับโอกาสแท้งก็จะลดลงนะอันนี้ข้อที่1อันที่2นะครับ ถ้ามีโรคประจำตัวอยู่นะครับให้คุมให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน โรคไต ไทรอยด์ SLE คือโรคประจำตัวอะไรก็ตามแต่ที่เรากินยาอยู่เนี่ยนะครับ คุมให้ดีถ้าคุมได้ดีโอกาสแท้งบุตรจะลดลง นะครับในหลายๆโรคเลยนะครับเพราะนั้นถ้ามีโรคอยู่ ต้องคุมให้ดีนะครับอันนี้คือข้อที่2ข้อที่3นะครับ ฟังเหมือนง่ายแต่ทำยากเหมือนกันคือกินโฟลิก นะครับมีข้อมูลการศึกษาบอกว่ากินโฟลิกเนี่ยนะครับสามารถลดอัตราการแท้งได้ นะครับ ความยากคือ บางคน เราไม่ได้ตั้งใจจะมีน้องอ่ะใช่ไหมครับเราก็เลยไม่ได้กินโฟลิก มากินก็เมื่อรู้ว่าท้องไปแล้วอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เนาะทางที่ดีควรจะกินก่อนตั้งครรภ์นะครับควรจะกินก่อนตั้งครรภ์ก็มีคำกล่าวที่ว่าถ้าไม่ได้กินยาคุมก็ให้กินโฟลิกเลยนะครับนะ ข้อที่4นะครับปรับไลฟ์สไตล์ให้ดีนะครับไลฟ์สไตล์ของหมอนี่หมายถึงว่า ถ้าสูบบุหรี่อยู่ก็ให้เลิกสูบซะ ถ้าเป็นสูบบุหรี่มือสองคือแฟนสูบก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับแอลกอฮอล์ให้ลดนะครับ ถ้าใช้สารเสพติดก็ต้องงดไปเลยนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าไลฟ์สไตล์ดีขึ้นแล้วก็จะ โอกาสการแท้งบุตรก็จะลดลงนะครับ รวมทั้งน้ำหนักด้วยนะฮะโอ้น้ำหนักอ้วนเนี่ยน้ำหนักเยอะเนี่ยนะครับมีโอกาสทำให้แท้งบุตรเพิ่มขึ้น ต่อมานะครับ สิ่งแวดล้อมเราควรจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมีข้อมูลถึงเรื่องของ PM 2.5 นะครับที่ เพิ่มโอกาสแท้งบุตรได้เหมือนกันนะครับนะ PM 2.5 เนี่ยข้อมูลชัดเจนแล้วก็เรื่องของสารพิษต่างๆไม่ว่าตะกั่ว สารหนูพวกนี้นะครับ ต้องหลีกเลี่ยงนะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 6 ให้หลีกเลี่ยงการติดเชื้อนะครับการติดเชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นในช่องคลอดนะครับในอุ้งเชิงกรานรวมถึงการติดเชื้อ ทั้งตัวเลยเช่น ไปทานอาหารและเกิดอาหารเป็นพิษนะครับติดไวรัสขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มโอกาสการแท้งเพราะนั้นก็ควรจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดสะอ้านนะ หลีกเลี่ยงการติดเชื้อนะครับอาหารที่ทานก็จะควรจะเป็นอาหารปรุงสุกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ7นะครับ ก่อนท้อง ให้มา check up ให้มาตรวจหาความผิดปกติทั้งหลายทั้งแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวต่างๆที่หมอพูดไปเมื่อกี้นี้ เรื่องของโรคทางพันธุกรรมนะครับเรื่องของ เนื้องอกที่ตัวมดลูกใช่ไหมครับถุงน้ำที่รังไข่พวกนี้เนี่ย เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแท้งบุตรได้เพราะนั้นเช็คก่อน แล้วทำการรักษาให้เรียบร้อยนะครับก็จะลดโอกาสแท้งบุตรข้อสุดท้ายนะครับถ้าท้องแล้ว ให้รีบมาฝากท้องนะครับเพราะภาวะบางอย่างเราอาจจะยังแก้ไขได้ หรือผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ ท้องปุ๊บรีบมาฝากท้องนี่คือ8ข้อหมอย้ำอีกทีนะครับ 1. ท้องอายุยังน้อยนะครับ 2. ถ้ามีโรคประจำตัวให้คุม 3. กินโฟลิก 4. ปรับไลฟ์สไตล์นะครับ 5. ปรับสิ่งแวดล้อม 6. หลีกเลี่ยงการติดเชื้อ 7. check up สุขภาพและ 8. ถ้าท้องปุ๊บให้รีบมาฝากท้องนะครับนี่คือ8ข้อที่จะหลีกเลี่ยงการแท้งบุตรได้นะครับ โอเคขออนุญาตดูนะครับ ปีนี้ได้คิว ICSI มกราโอ้ไวดีมากเลยนะครับคุณกุ้งกิ้งคุณฮานาฟีสวัสดีครับ คุณเฟิร์นสวัสดีคุณตัปเปอร์คุณประกายเทพคุณอัธพรคุณตุ๊กกี้สวัสดีครับ โอ้ คุณขวัญหมอเป็นกำลังใจให้ละกันนะครับ หมดหวังนี่หมอว่ายังไม่หมดหวังนะครับยัง มีหวังอยู่นะครับนะคุณขวัญนะยังมีหวังอยู่นะครับ หลังคลอดนะครับกินน้ำ1 ถึง 1.5 น้อยไปไหมหมอว่าโอเคนะครับหมอว่าโอเค แต่ว่าก็ต้องดูสภาวะอื่นๆร่วมด้วยนะครับ คุณกุ้งกิ้งถามว่ากินโฟลิกเท่าไหร่อย่างน้อยๆเดือนหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเดือนหนึ่ง prenatal โฟลิกเพียงพอไหมวิตามินอะไรอย่างอื่นเพิ่มด้วยนะครับ ถ้าตามข้อมูลนะครับเอาว่าที่เป็น strong evidence จริงๆโฟลิกอย่างเดียวพอนะครับพอนะครับ ขีดต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าซีดสำหรับคุณแม่นะครับ ก็ 33นะครับเอา33จริงๆมี3ไตรมาสเนาะ10 1 10.5 11คือ33 31.5แล้วก็33นะครับ คุณออนมาคุณแพรนะครับตกขาวขณะตั้งครรภ์น่ากังวลไหมต้องไปดูว่าตกขาวชนิดไหน เป็นตกขาวที่ปกติหรือว่าเป็นตกขาวแบบติดเชื้อนะครับต้องให้คุณหมอใกล้บ้านเป็นคนตรวจภายในให้ดูให้นะครับผม คุณธนกิจทาสวัสดีครับโอเคนะครับวันนี้8นาทีไหมโห11นาทีอีกแล้วนะฮะช่วงนี้เกินเป็นประจำก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วก็ยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับสวัสดีครับ